สวัสดีขอรับท่านผู้ชมก็วันนี้จะมาทำคลิปช่วงกิจกรรมฮาโลวีนนะขอรับซึ่งเป็นกิจกรรมส่งท้ายเดือนตุลาคมเนาะก็เดือนหน้าต่อไปจะเป็นเดือนพฤศจิกายนแล้ว ก็คลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายเดือนตุลาคมแล้วก็เป็นคลิปกิจกรรมฮาโลวีนด้วย ก็ผมจะมาทำการแจกลูกอม ฮาโลวีนต้องเป็นลูกอมใช่ปะขอรับก็ผมจะมาแจกลูกอมให้กับทีมงานทั้งหมดนะขอรับก็ไม่รู้ว่ามากี่คนก็ ผมมีลูกอมทั้งหมด 20 เม็ดเนาะก็พร้อมแล้วไปดูกันเลยนะขอรับ แล้วนี่ก็ถึงการแจกลูกอมให้กับทีมงานทั้งสองคนก็อันนี้เป็น คลิปช่วง
ไม่ใช่สองคนสามคน
กิจกรรมเนาะ สองคนนั่นแหละทีมงานอายกับทีมงานใครไม่รู้แหละน้องใหม่น้องใหม่ <laughs> ต้นอ้วนนะขอรับน่ารักดีจ้ำม่ำน้องใหม่ไงจำชื่อไม่ได้อันนี้ก็กำลังจะขึ้นไป ตรงบันไดเนาะ ก็มาแค่ทีมงานอายคนเดียวเหรอ นี่ลูกอมในถุงนี้จะมีทั้งหมด 20 เม็ดนะขอรับผมจะแจกให้ทีละ2 เม็ดแล้วกัน ที่เหลือเก็บไว้กินเองทุยไม่ใช่แล้ว ก็ขึ้นมาชั้นบนแล้ว นี่ชั้นบนห้องเช่าผมขอรับก็เป็นแบบนี้นะขอรับ ก็เราจะมา ทำการแจกลูกอมกันเลยดีกว่า ว่าแต่เรียกไอ้ตังมาด้วยดีไหมเนาะ เขาคงไม่ใช่ทีมงานเราแต่ก็เหอะลองเรียกดูก่อนก็แล้วกันเป็น3 คน <laughs> นี่ก็เราจะมาเริ่มแจกกันเลย เอ้าเรียกเพื่อนมาดิ ทีมงานหายไปไหนคนนึงอะ ไปตามทีมงานมาเร็ว คนที่เป็นน้องใหม่อะ ก็สรุปว่ามีแค่คนเดียว ไม่รู้ทีมงานน้องใหม่ไปไหน อ๋อแม่อายมาแทน สงสัยแม่อายจะเอาไปให้ทีมงานน้องใหม่ก็เนาะ ก็จะมา รวมกันเลย 1 2 3เอาอีกนะ แม่พร้อม 1 2 3 1 2 3 ชิ้นสุดท้ายแล้วขอรับ ผมจะโยนไปแล้วนะ 5 4 3 2 1 โยน สนุกมากเลยนะขอรับกับ อีเวนต์การแจกลูกอมเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย สรุปว่า ฮาโลวีนช่วงนี้เอ้ยฮาโลวีนปีนี้ คลิปช่วงกิจกรรม สรุปว่ามาแต่ทีมงานอายคนเดียว นอกนั้นก็เป็นผู้ใหญ่ <laughs> บ๊ายบายขอรับ